สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปของ Tati Tarot นะคะ ส่วนคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตคำถามต่างๆที่คนดูส่งเข้ามากัน คุณอยากจะได้คำตอบอะไร คุณก็ส่งเข้ามาได้นะคะคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่า โอเคนะมีคำถามนี้นี่นี่นี่อยากให้ทำให้หน่อยก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะทำให้ คลิปนี้ไม่มีแบ่งแยกราศีนะคะ ดูได้ทุกราศีเลยเช่นเดียวกันกับคลิป Collective เหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็น Collective แต่จะเป็น Collective ด้านคำถามถามมาต่อไป แล้วก็ไม่ใช่คลิป Pick a Card นะคะ คลิปก็จะสั้นๆไม่ถึง สิบ นาที กระชับกระชับคำถามหนึ่งก็จะหนึ่งคลิป ดังนั้นเลยคำตอบก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ เอ่อถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะ หลายๆคนชอบจะจะคอมเมนต์ทิ้งว่าดูโฆษณาให้จนจบแล้วนะคะ ค่าอาหารน้องเหมียวนู่นนี่นั่น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนกัน เอ่อ เดี๋ยวนะมีอะไรอยากจะฝากอีก โอ้ เดี๋ยวให้ดูไพ่ก่อน วันนี้เราก็จะใช้ไพ่อันนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเขานิดหนึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เผื่อสนใจอยากจะไปซื้อมาเก็บสะสมไว้ แต่ก็จะอ่านยากนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆหลายคนชอบคำถามเขียนคำถามทิ้งไว้ไงว่าไพ่อันนี้คือไพ่อะไรสวยดี ก่อนที่เราจะลืมเราให้ดูเลยดีกว่า เนี่ย นี่นะคะ El Tarot Deck แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้สวยน่ารัก กล่องสีชมพูน่ารักมากเลย ชมพูดำ โอเค สำหรับคนที่ดูคลิปแล้วเรารู้สึกว่าคำตอบมันยัง ไม่ค่อยมีความมั่นใจกับมัน ยังไม่เติมเต็มคุณยังไม่ได้สร้างความมั่นใจว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ รายละเอียดที่จะดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้เลย จะได้ไม่ต้องมีความคาใจอะไรใดๆอีก เพราะว่า คลิปเนี้ยมันก็เป็นพลังงานรวมดังนั้นคำตอบก็จะได้แบบรวมๆเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามันผ่านมาสองนาทีละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่ามาดูกันว่าคำถามที่มีอยู่ตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะโอเคค่ะ ค่ะคำถามที่สี่สิบห้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับเรา แล้วก็ดึกด้วยนะตอนนี้อัดคลิปอยู่นะตอนนี้คือเกือบเที่ยงคืน แล้วมาพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหม ขอให้ขลังๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะอยากจะบอกอะไร Four of Pentacles upright บอกให้เก็บตังค์ไว้เยอะๆ อย่าไปใช้มาก ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีว่างั้น อันนี้เราพูดเอง นั่น Nine of Swords แต่ก็พูดถูกนะคะ Nine of Swords Reverse ให้เก็บเงินเก็บทองไว้เยอะๆ มีก็ให้เก็บเก็บไว้ Two of Wands upright แล้วก็เรื่องการตัดสินใจด้วย Seven of Swords ไม่ใช่ Seven Six พูดผิด หกดาบไม้เท้า ไม่ใช่หกดาบไม้เท้าอะไรเดี๋ยวนะ เริ่มจะมั่ว หกดาบ ดาบหกอัน อ่า Three of Swords Reverse นะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนอย่างรุนแรงเลยว่า ถ้าคุณเป็นพวกที่ ใช้เงินเก่ง ไปจัดการเรื่องการเงินตัวเองใหม่ เพราะถ้าเคยเกิดวิกฤตการณ์ใช้เงินเยอะแล้วหาเงินไม่ทัน มันมีโอกาสสูงมากๆว่าคุณจะกลับไปอยู่วิกฤตนั้นใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้จะทำงานหาเงินได้เยอะแค่ไหนก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่าความเสี่ยงมันมีค่อนข้างสูงมากๆ เพราะมันจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในอนาคตที่จะทำให้คุณต้องตัดสินใจและ เป็นการตัดสินใจที่จะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ดังนั้นตอนนี้เก็บไว้เยอะๆเลย เผื่อเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ จะได้เก็บไว้กันเวลาฉุกเฉินนะคะ เพราะเท่าที่ดูดาบเยอะมาก น่าจะเป็นคนที่ใช้เงินใช้อะไรแบบไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่ ดังนั้นคิดเยอะๆก็ดีนะคะ เราอ่ะเป็นคนขี้เหนียวมากเลย <laughs> เราจะบอกให้ ดังนั้นการเป็นคนขี้เหนียวไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ ขี้เหนียวไว้ก็ดี เนาะ ลองดู อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า lovers เราก็อย่าไปเปย์ให้เรื่องความรักมากนัก เพราะสุดท้ายแล้วจะไม่เหลือใคร เงินก็หายไป ความรักก็ไม่มี นี่เลยค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก แปดเหรียญ upright จะหาเงินได้เยอะนะ จริงๆ อ่า แต่หาความ balance ในชีวิตไม่เจอ ดังนั้นไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกผ่านไพ่มาว่า คุณอย่าพยายามเอาความสุขของตัวเองไป base ไว้บนชีวิตของคนอื่น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณจะกลับมาเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนเดิม แล้วสุดท้ายก็จะไม่พ้นเรื่องการใช้ตังค์ ดังนั้นเลยเราจะเจอคนเยอะแยะมากมายเลยเวลาไปอารมณ์เสียหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนู่นนี่นั่นมา ต้องไปใช้เงิน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะให้ระวังอันดับแรกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้ระวังเรื่องความรัก อย่าใช้เงินซื้อความรัก อย่าเอาเงินไปเปย์เขายิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่การเงินไม่ดี ยิ่งไม่ควรเป็นอย่างมาก ถ้าเขาไม่รักเราเพราะเราไม่มีตังก็ถอย เพราะแบบนี้เขาไม่เรียกว่าความรักถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเลยตอนนี้หลักๆเลยคือเรื่องเงินล้วนๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อ มาเราขอล้างไพ่ดีกว่าเราไม่ค่อยชอบใจ เรารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลที่จะต้องสับแล้วก็เปิดใหม่อีกสักรอบหนึ่ง มันแปลกๆบอกไม่ถูก ที่แน่ๆเลยเก็บตังค์ไว้เยอะเนาะอย่าไปใช้เยอะนะคะ เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินในวันข้างหน้าด้วย ซึ่งตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไร เหมือนเราปีที่แล้วที่เราผ่าตัดเนาะ อู้หมดไปสามล้านนะคุณ เงินสดๆ เพราะว่าประกันไม่จ่ายมันเยอะไป ดังนั้นให้ระวังไว้ให้ดี เงินทองเก็บไว้นะคะ อ่า อ่า อันนี้ก็ แปดถ้วย Ace of Cups Reverse ด้วย เราก็จะเริ่มเหนื่อย เราคิดว่าอีกสองสามคลิปเราคงพอแล้ววันนี้ อ่า Three of Wands Reverse ก็ยังกลับมาเรื่องการตัดสินใจอยู่ดี ไพ่นะคะ ไม่ใช่ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า เธอไปแก้ไขนิสัยเรื่องการตัดสินใจใหม่ไหม อันอย่างแรกเลยอาจจะเป็นคนขี้ลังเลมากๆ แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาด อย่างที่สองคือไวไป ดังนั้นอยากให้อยู่ตรงกลางระหว่างไวไปกับลังเล <laughs> นึกออกไหมคะ ไม่ให้มันไวเกินไป แล้วก็ไม่ให้มันช้าจนเกินไป เพราะถ้าช้าเกินไปบางทีเราเสียโอกาส แล้วก็บางทีถ้าไวเกินไปก็เสียโอกาสอีก เสียโอกาสตรงไหน ตรงที่เราไม่ได้คิดอะไรให้มันถี่ถ้วน อันนี้รวมไปเรื่องทุกอย่างเลยนะ ทั้งการเงินทั้งความรักทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดังนั้นวันนี้หลักๆสิ่งที่ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารหลักๆเลยคือการตัดสินใจ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเปิดคำถามนี้ใหม่ เพราะว่าณเหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้เราคิดว่าคุณน่ากำน่าจะกำลังไปได้เจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจแล้วมันจะต้องใช้เงินแล้วก็ใช้เรื่องความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นและนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าโอเคช่วงนี้ให้ตัดสินใจดีๆ ใช้ความรอบคอบเยอะๆ อย่ารีบจนเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เสียดายจะกลายเป็นคนที่ตัดสินใจผิดพลาดแบบเราแบบคุณ ดังนั้นเลยอย่าให้มันเกิดขึ้นเนาะ ลองลองไปดูนะคะ โดยรวมๆก็ยังไม่ได้ดูมีอะไรน่าใจหายสักเท่าไหร่ ยังคงกลางๆอยู่ในเรื่องการตัดสินใจในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปอยู่เนาะ แต่ว่าการตัดสินใจติดตามช่องเราไม่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะคะ <laughs> ยังไงรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อยากได้คำถามคำตอบอะไรทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย